เียองของไฟเวอร์ Forever, นะครับเพราะเพราะตืะ่งซึ่งวัาใจเธอมีหรือเปล่าถ้าพูดถึงความรักผมเชื่อนะครับว่าทุกๆคนมีแต่ไม่รู้ว่าความรักของคุณนั้นเหมือนผมหรือเปล่าเพราะว่าความรักของผม,มน,นะครับต้องใช้เวลาเป็นเรื่องพิสูจน์หัวใจมีใช่นะ ผมรักผู้หญิงคนหนึ่งเรารักกันมากเข้าใจซึ่งกันแล้วกันไม่รู้นะแต่สำหรับเราสองคนรู้สึกว่าโลกนี้ทั้งโลกเป็นของเราทีเดียวละเมื่อเธอถูกรังแกผมเชื่อว่าถ้าคุณเป็นผมก็ทนไม่ได้ และแล้ว,ลวบ้านเมืองมีคือมีแบบมีกฎหมายผมเองก็ต้องใช้กับเมื่อใกล้วันที่ผมพ้นทบผมเขียนจดหมายฉบับหนึ่งถึงเธอเพื่ออยากจะรู้ว่าหัวใจเธอมีหรือเปล่าถ้าเธอยังรอผมอยู่ ให้ปากทงสีเหลืองไว้หน้าบ้านเวลาผมนั่งรถไฟผ่านไปผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าวันนั้นจะมาถึงผลลัพธ์จะเป็นยังไงเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อะไรความรู้สึกหรือมีใจเพียงแต่จมลึกคำชนวนไม่อาจจะจิตใจเสียแรงคำวนทุกอย่างทุกคำคำจากหายไปหรือเธอลังเลอยู่ภายใน ใจคนเก่าที่รอรายดีเธออยู่ยในหัวใจใครเราเฝ้าลงรักพักดีเต็มหัวใจฉันมีแต่เธอเธอแค่เพียงคนเดียว จะลาเลี้ยวใครใครจะมาลงรักเธอเธอก็คงรู้ดีว่ามีฉันรักเธอเกินใคร ใครเราเฝ้ารักรอเธอตราบวันนี้หัวใจเธอมีหรืเปล่าหรือเธอไรความรู้สึกหรือมีใจเพียงแต่จมลึกคำฉันวอนไม่อาจจะ จิตใจเสียแรงคำวอนทุกอย่างทุกคำํำจากหายไปหรือเธอลังเละอยู่ภายในควรเห็นใจคนเก่าที่รอได้ เธออ,อย่าใจร้องไปแล้วเฝ้ารักรอเธอตราบวันนี้หัวใจเธอมีหรือปรา จมลึกคำชนวอนม่อาจจะจิตใจเชียริญพรำวอนทุกอย่างทุกคำเพิ่มจากหายไปหรือเธอเลังเลอยู่ภายในควรเลีนใจคมเก่าที่ลา